สร้อยสุรีคิดถึงแม่ที่ตายไปแล้ว แม่บ่นเสมอว่าอยากให้เธอแต่งงานเร็วๆจะได้เลี้ยงหลานใช้บาปสักที แม่พูดตรงๆเช่นนี้ก็เพราะได้ทิ้งเธอกับน้องไว้กับป้าตั้งแต่เธอยังเล็กๆอยู่ ส่วนน้องสาวนั้นเพิ่งจะเรียนจบ และเพิ่งจะทำงาน อีกซ้ำยังเพิ่งจะมีแฟนจริงจังเอาปีนี้ เธอได้แต่ภาวนาในใจว่า จะให้พบอะไรที่มันวุ่นวาย และร้าวราน เจ้าที่เธอต้องประสบอยู่เลย ขอให้ครอบครัวของเธอได้มีลูกหลานที่มีชีวิตครอบครัวที่ปกติสุขสักคนเถิด คิดมาถึงตรงนี้แล้ว น้ำตาของสร้อยสุรีก็ไหลออกมาอีก เธอรีบเช็ดอย่างรวดเร็ว เพราะไม่ต้องการให้เขาเห็นว่าเธออ่อนแอและเป็นฝ่ายพ่ายแพ้
โชคดีนะน็อต ขอให้เธอรักกันให้ราบรื่นตลอดไป และป้อมก็หวังว่า หญิงก็คงจะ ไม่ต้องมาเสียใจเหมือนป้อมอีก